วิธีแล่จ้า เอาแต่เนื้อค่ะ บ่เอากระดูกค่ะ เฮาสิไปเฮ็ดปลาส้มฟักค่ะ เอาแต่เนื้อ พอได้ มาเห็นยากแท้เนาะ มีดก็บ่เข้าพี่น้องเอ้ย มีดบ่เข้าเลย ได้บ่น้อมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
ค่ะ หลังจากเฮาล้างนี่ให้น้ำสะอาดแล้วจ้ะ เฮาก็มาแช่ด้วยน้ำข้าวมาจ้า น้ำซาวข้าวค่ะ จักชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ หรือ 2 ชั่วโมงก็ได้จ้ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกับยายนวลช่องสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวค่ะ มื้อนี้ยายนวลสิมาพาเฮ็ดปลาส้มฟักค่ะ ค่ะ มาเบิ่งวัตถุดิบของเฮาเลยค่ะ อันนี้ปลา ปลายายนวลใช้วิธีบดเอาค่ะ บ่เอาก้างค่ะ เรียบร้อย ปลาโลครึ่งค่ะ น้ำตาลทรายจ้า ชูรสจ้า ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวซาวน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะ กระเทียมจ้ะ กระเทียมสับ กระเทียมตำค่ะ แล้วก็เกลือจ้า ปลาโลครึ่งยายนวลใส่เกลือไปขีดกว่าๆ ค่ะ บ่ถึงขีดครึ่งดอกค่ะ ค่ะ มาเบิ่งวิธีการ เอาเนื้อปลาที่เฮาบดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ลงไป ปลาโลครึ่งค่ะ ตามด้วยเกลือ ขีดเกือบครึ่งค่ะ บ่ถึงขีดครึ่งปานใด ยายนวลย้านมันเค็ม น้ำตาลค่ะ น้ำตาลช้อนครึ่งจ้ะ แล้วก็ชูรสประมาณช้อนชาจ้ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมประมาณ 2 ขีด เกือบ 3 ขีดจ้ะ กระเทียมตำหยาบๆ จ้ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวซาวน้ำจ้ะ ข้าวเหนียวประมาณเท่าไข่เป็ดนี่แหละจ้ะ คือประมาณไล่สัก 2 ขีดจ้ะ ค่ะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้ะ หลังจากเราเอาทุกอย่างลงแล้ว เราก็คลุกใส่กันแล้วก็คั้นเลยจ้า คั้นไปเรื่อยๆ ค่ะ คั้นอยู่ประมาณ 20 นาทีน่าจะได้จ้า เพราะว่าต้องใช้เวลาโดนเติบอยู่ค่ะ คันบ่ซั้นมันสิบ่ได้ค่ะ มันก็คั้นคือกันกับเราคั้นส้มเนื้อส้มหมูนั่นล่ะค่ะ สิฮู้ว่าได้บ่ได้ก็ตอนเราปั้นแล้วมันบ่ติดมือจ้ะ คั้นโดนเติบอยู่จ้ะ เดี๋ยวจั่งใดยายนวลสิพาไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งตอนยายนวลคั้นแล้วเด้อจ้า สิพาไปห่อจ้ะ นาทีแล้วค่ะ เริ่มได้แล้วจ้ะ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้แหละจ้ะ ได้แล้วค่ะ หลังจากที่เรานี่เรียบร้อยแล้วค่ะ คั้นเรียบร้อยแล้ว เราก็ปั้นเป็นก้อนจั่งซี้ล่ะจ้ะ ปั้นเป็นก้อน แล้วก็ไปห่อจ้ะ เดี๋ยวยายนวลสิพาไปห่อค่ะ ปั้นเป็นก้อนจ้า ขึ้นไป ค่ะ มาเบิ่งวิธีการห่อจ้า บัดนี้ยายนวลสิพาห่อค่ะ หลังจากที่เราเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เราก็ปั้นเป็นก้อนจั่งซี้จ้ะ มาห่อค่ะ บัดนี้ห่อใบตองค่ะ ห่อง่ายๆ ค่ะ ยายนวลเฮ็ดง่ายๆ ยายนวลสบายๆ บ่ค่อยได้ซีเรียสกับการห่อเท่าใดจ้ะ งามบ่งามก็ซ่างหัวมันเถาะ เฮ็ดไว้ถ้ากินเองดอกเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ส้มปลา ส้มปลาฟักจ้า นี่ล่ะจ้ะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ หน้าตาของส้มปลาฟักค่ะ ที่ยายนวลห่อเรียบร้อยแล้วจ้ะ ปลาโลครึ่งก็ได้เกือบ 50 ห่อค่ะ คันแม่นเฮ็ดห่อน้อยๆ คือเพิ่นเฮ็ดขายก็สิได้หลายอยู่ค่ะ อันนี้ยายนวลเฮ็ดห่อใหญ่ไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเฮ็ดไว้ถ้ากิน ไว้ถ้าแบ่งพี่แบ่งน้อง แล้วก็ไว้ถ้าใส่บาตรยามมื้อเช้าค่ะ ค่ะ ผู้ใดอยากไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ง่ายๆ ค่ะ อันนี้ยายนวลนั่งปวดแขนขี้คร้านฟัก ใส่เครื่องปั่นๆ เอาค่ะ เครื่องบดๆ เอาค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่ให้ยายนวลเด้อค่ะเด้อ หากยายนวลอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ยายนวลแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อยายนวลจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปใหม่จ้า